ตอนนั้นนะคะ คือนี่เพิ่งกลับมาจากข้างนอก เอ่อ ลูกค้านั่งอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เดินผ่านโต๊ะนั้น นี่ก็เห็น โอ้โฮ คือแบบลงทีละ ห้า <chuckles> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีละ ห้า จาน ห้า จาน นี่ก็เลยหันไปหาแฟนแล้วก็บอกว่า "โอ้โฮ สอง คนสั่งเยอะจังเลย" คุณแฟนบอก "เนี่ยมาดู" แล้วนี่บอกว่า "ไปบอกลูกค้ายัง?" แฟนก็บอกว่า "เตือนแล้ว สอง รอบแล้ว <chuckles> บอกแล้วลูกค้าก็ยืนยัน"
เตือนว่า
ก็บอกว่า "มันเยอะ มันเยอะมากเลยนะคะ ทาน เอ่อ สอง คน คือทยอยทะ ทยอยสั่งดีกว่าไหม เพราะว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าทานไม่พอเนี่ย
อืม
เราก็คือเสิร์ฟให้เรื่อย ๆ เสิร์ฟได้ตลอด สั่งได้ตลอด แล้วก็ไม่ได้รอนาน" อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ลูกค้าก็ยืนยันจะสั่งรอบเดียวทีเดียว
อื
ใช่ค่ะอืม
ม แล้วของเรานี่เป็นแบบไหน เป็นบุฟเฟต์หรือยังไง สองคนนั้นที่มาทาน
ลูกค้าทานบุฟเฟต์ค่ะ เป็นบุฟเฟต์ หกเก้าเก้า นะคะ ค่ะ
แล้วเรามีอะไรมั่งใน หกเก้าเก้านั่น
หกเก้าเก้านี้
คือเราสั่งไม่อั้นหรือว่ายังไง?
ใช่ค่ะ ก็คือสั่งไม่อั้นนะคะ มันก็จะมีใบรายการนะคะ ไม่ได้ ว ให้ลูกค้าไปตักนะคะ ที่ร้านก็คือจะสั่งมาเป็นใบรายการ
อืม
ก็คือของลูกค้าที่ทานนี่ ก็คือวันนั้นเป็นโต๊ะเดียวเลยที่ทาน หกเก้าเก้า เพราะว่าลูกค้าไม่เยอะ วันนั้นเรามาดูบิล ก็คือมีโต๊ะนั้นโต๊ะเดียวที่ทาน หกเก้าเก้า นอกนั้นจะเป็น สี่เก้าเก้า ค่ะ สี่เก้าเก้า นี่ก็คือจะเป็นบุฟเฟต์แซลมอนหมดเลย
อืม
ค่ะ แต่ว่าที่ทิ้งในถังขยะ คือมันมีทูน่ากับแซลมอน
อืม
ซึ่งเป็นโต๊ะนั้นแน่นอนที่สั่งเยอะผิด ผิด ผิดปกติ
อืม
<chuckles>
ก็คือแสดงว่า อ่า ถ้าเกิดว่า อ่า แตกต่าง อ่า สี่เก้าเก้า หกเก้าเก้า นี่ก็คือแบบ อ่า แตกต่างที่วัตถุดิบ
ใช่ค่ะมันก็คือเพิ่มเพิ่มขึ้นมา
ก็คือแต่ว่าเรา ร เรา เมนูเราสั่งไม่อั้นอยู่แล้วอ๋อแต่ก็เตือนแล้ว
ใช่ค่ะ เตือนแล้ว
แล้วพฤติกรรมเขาเป็นยังไงครับ ดูแล้ว
ก็เหมือนลูกค้าทั่วไปเลยค่ะ เขาก็มาทาน แต่ว่าพอล อาหารลงที่โต๊ะ ตอนแรกเราก็คิดว่า เฮ้ย เขายืนยันจะสั่ง คือเหมือนกับเราก็คิดว่าเขาเป็นนักกิน
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ ม คือมีลูกค้ามี ที่มีนัก เป็นนักกินน่ะค่ะมาทาน
อือ ๆ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เอะใจอะไร
อือๆ
ก
อืม
็คือพออาหารลงโต๊ะ เขาก็กิน กินแบบ กินแบบ กินแบบกินเลยอะ กินแบบเนี้ยค่ะ
อือ ๆ
กินแบบตั้งใจกินมาก แล้วก็ประมาณนั้น แล้วก็สักพักหนึ่งเขาก็แบบกินช้าลง <chuckles>
อือฮึ
แล้วก็สลับกันไปห้องน้ำ อันนี้สลับกันไปห้องน้ำนี่เราก็ไม่ได้ เราก็แบบยังไงอะ มันเหมือนกับเป็น เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาที่เขาจะแบบเดินเข้าออกห้องน้ำ เราก็ไม่ได้ไปสนใจตรงนั้นนะคะ เป็น อาจจะแบบว่าเขาอาจจะแบบว่าอิ่ม แล้วก็อาจจะแบบอยากเดินไปเข้าห้องน้ำ อะไรแบบ แบบเนี้ยค่ะ
อืม
ใช่
แต่ ร เห็นว่ากฎของเราเวลาเข้าห้องน้ำต้อง
อ๋อ เวลาลูกค้าลุกขึ้นจากโต๊ะ ใช่ไหมคะ มาตรการทางร้านก็คือให้เนี่ยค่ะ ให้ถอดตอนทาน แต่ว่าเวลาลูกค้าลุกจากโต๊ะออกมาข้างนอก หรือไม่ก็ไปห้องน้ำ เงี้ย ก็คือต้องสวมแมส ลูกค้าอาจจะกินเข้าไปแล้วก็ ส ปิดแมส แล้วก็เข้าห้องน้ำค่ะ
อันนั้นคือข้อสันนิษฐานของเรา
ใช่ ที่โพสต์ไปก็คืออยากให้ลูกค้า เอ่อ คิดก่อน คิดก่อนที่จะสั่ง
อืม
ก็คือทางร้านน่ะไม่ได้กักอยู่แล้ว
อืม
นะคะ ก็คือทยอยสั่งได้เรา เรา
อืม
เราก็คือแบบ ยังไงอะ ไม่ได้กักอาหาร
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
เสียดายของอะนะ
เสียดายของก็ที่สำคัญหนึ่ง
อืม
ถ้าเกิดว่าเขาทานไม่หมดเนี่ย ทางร้านก็คือปรับ และส่วนที่ปรับเนี่ย ลูก เราก็ให้เขากลับบ้าน
อืม
เราไม่ได้ว่าปรับ ปรับเลย แล้วก็
อืม
ไม่ได้ให้อะไรไป อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือเราก็พยายามแบบว่าให้แฟร์ ๆ ที่สุด
แต่วันนั้นเขาก็โดน
ลูกค้าก็ไม่แฟร์กับเรา <chuckles>
แต่วันนั้นเราก็ปรับเขาไปเหมือนกันไงแล้วก็
ปรับไป หกร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ที่เหลือที่โต๊ะนะคะ
อา
ใช่
แต่ว่าที่เหลือก็ให้เขาไปหมด
ใช่ ที่เหลือที่ปรับที่โต๊ะ ก็คือให้เขาไปหมด สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่เอาไปทิ้ง แล้วเรา เราปรับที่โต๊ะในส่วนนั้นของเขา เราก็ให้เขากลับไปเหมือนกัน
อืม
ใช่
อา โอเค อา มา
ค่ะ โดยส่วนมากนะคะ ลูกค้าที่มาทานที่ร้านก็จะ เขาก็จะน่ารัก ก็จะ คือทำตามเงื่อนไขของเรา ก็ตามนั้นแหละค่ะ ก็ลูกค้าก็คือจะมาทานบุฟเฟต์ที่ร้าน ใช่ไหมคะ ก็คือให้ทำตามเงื่อนไขนิดหนึ่ง ลูกค้าอยากสั่งแค่ไหนเราก็คือทำให้หมด แต่ว่าลูกค้าก็คือทยอยสั่งดีกว่านะคะ ถ้าสั่งมาทีเดียวลูกค้ากินไม่หมดเงี้ย เราก็ต้องทำตามกฎ ก็คือก็ต้องปรับค่ะ
ตอนที่หนูเข้ามาทำ